สวัสดีครับ ผมโค้ชวันนะครับ จะมาอธิบายการซื้อสินค้าจากแอปพลิเคชันของ Fingo นะครับ เดี๋ยวไปที่แอปพลิเคชันของ Fingo เลยนะครับ แอปนี้นะครับ กดจิ้มเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีสินค้านะครับเยอะแยะในแอปพลิเคชันของ Fingo นะครับ ก็จะมีโซนสินค้านะครับหมวดหมู่สินค้านะครับ อ่า ก็จะเป็นสินค้าในโซนสินค้านะครับเยอะแยะนะครับ ก็เป็นสินค้า อ่าของแท้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สินค้าคัดพิเศษนะครับจากโรงงานนะครับ ก็เป็นสินค้าแบบไร้เงื่อนไขในการคืนสินค้าที่ ชำรุดเสียหายในการขนส่งนะครับ สินค้าก็จะมีมากมายนะครับ เราสามารถกดจิ้มไปในโซนนี้ได้นะครับ ถ้าสมาชิกนะครับ อยากจะรู้จักนะครับสินค้าในหมวดหมู่พวกนี้นะครับ ก็สามารถกดจิ้มเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้ผมจะมาทดลองการซื้อสินค้าในแอปพลิเคชัน Fingo นะครับ วันนี้ก็จะมีสินค้า Hot Sale นะครับ เป็นหม้อชาบูนะครับ หม้อชาบูเป็นหม้อชาบูปิ้งย่างนะครับ ก็จะราคาก็จะถูกนะครับใน Hot Sale นะครับ ทุกวันนะครับ มีซื้อ มีสินค้า Hot Sale ทุกวันนะครับ ในราคาที่ถูกมากๆนะครับ ก็เป็นวันนี้เป็นหม้อชาบูนะครับ ก็จะเป็นหม้อชาบูกระทะปิ้งย่างนะครับ หม้อเดียวนะครับ ต้มอุ่นตุ๋นนะครับ ใช้ความร้อนได้เร็วมากนะครับ ตัวนี้ก็ผมจะสั่งซื้อนะครับ อ่าวันนี้ผมจะสั่งซื้อนะครับ ผมจะกดไปใส่ตะกร้านะครับ กดไปใส่ตะกร้านะครับ อ่าก็จะมีใส่ตะกร้าตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไปเลยนะครับ ก็จะ อ่ากดที่ตรงนี้นะครับ บวกบวกนะครับ เพิ่มผมจะเพิ่มสินค้านะครับ กดบวกบวกผมจะซื้อสามชิ้นนะครับ ก็กดบวกบวกเรียบร้อยนะครับสามชิ้นนะครับ แล้วมากดที่ตกลงนะครับ แถบด้านล่างนะครับ อ่าผมใส่ตะกร้าเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมจะไปหาสินค้าราคาศูนย์บาทนะครับ ศูนย์บาทอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ากดจิ้มตรงนี้เลยนะครับ ว่าไปเลือกดูสินค้าศูนย์บาทมีทั้งหมดนะครับ มีกี่ชิ้นไหมนะครับ ก็จะมีสินค้าค่าศูนย์บาทนะไม่ไปดูสินค้าศูนย์บาทก่อนนะครับ ถ้าคำนวณสินค้านี่ก็แบบขนส่งทั่วไปนะครับ เดี๋ยวไปหาเลือกซื้อสินค้าหมวดหมู่สินค้าศูนย์บาทก่อนนะครับ หมดศูนย์บาทน่าจะหมดหรือเปล่านะครับ หรือว่าใช้ละ ตัวนี้ศูนย์บาท หกจุดเก้าบาทนะครับ ถุงเท้าข้อสั้น หมดแล้วเนาะศูนย์บาท ถุงเท้า ข้อสั้นลายลูกไม้นะครับ ศูนย์บาท โอ้โหเป็นของผู้หญิงนะครับ อ่าถุงเท้าข้อสั้นลูกไม้ ก็ เป็นข้อสั้นนะครับลูกไม้ ซื้อฝากใครดีเนาะก็เดี๋ยวก็จะ ไปดูสินค้าใหม่ โอ้โหนาฬิกา เลือกได้หนึ่งชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมขอขอแก้ไข นะครับลบหนึ่งชิ้นเป็นถุงเท้านะครับคือศูนย์บาทเนี่ยเราจะได้สินค้าแค่หนึ่งชิ้นนะครับเราสามารถซื้อได้หนึ่งชิ้นนะครับผมเลือกนาฬิกาแล้วกันนะครับในราคาศูนย์บาทนะครับ ก็ทีนี้ผมจะไป ใช้คูปองนะครับ ใช้ทันทีนะครับคูปอง อ่าห้าสิบบาท กดไปจิ้มที่คูปองนะครับมีคูปองส่วนลดห้าสิบบาทนะครับ อ่าคำนวณเงินละหกร้อย แปดสิบเจ็ดบาทนะครับ โอ้โหถูกมากๆนะครับมีส่วนลดด้วยนะครับทีนี้ผมก็ ไปที่ online banking นะครับ online banking อยู่ตรงไหนนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ online banking ของ Fingo นะครับ อ่าทีนี้เราก็ไปกด ติ๊กถูกที่ online banking นะเพื่อจะไปโอนตังค์นะครับโอนเงิน ให้กับบริษัท Fingo นะครับก็เป็น สินค้าที่เราชำระเงินจากการโอนนะครับ ก็จะไปคัดลอกนะครับ คัดลอกอยู่ที่นี่นะครับคัดลอก เลขบัญชีนะครับ คัดลอกเลขบัญชีแล้วก็ ไปจ่ายตังค์นะครับ เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์ก่อนนะครับ ก็ ครับวันนี้ก็ไปโอนมาแล้วนะครับไปโอนที่ธนาคารเรียบร้อยนะครับผมจะกลับเข้าไปที่แอป Fingo ใหม่นะครับเพื่อจะไปชำระเงินนะครับ อ่าพอกลับเข้ามาในแอปพลิเคชันของ Fingo นะครับก็สินค้าก็จะอยู่ที่รอจ่ายนะครับ รอจ่ายนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปกดจิ้มที่รอจ่ายเลยนะครับ สินค้าที่ ผม จะเอานะครับก็จะมีสินค้า นะครับหม้อกระทะชาบูนะครับได้ นาฬิกานะครับศูนย์บาทนะครับ โดยที่ไม่ได้จ่ายตังค์เพิ่มนะครับอ่าก็จะมีสินค้าที่ สินค้าสามชิ้นนะครับ ที่ผมจะ ซื้อนะครับ แล้วก็ในราคาอยู่ที่หกร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนะครับ ก็ผมก็จะไปกดชำระนะครับ กดคำว่าชำระนะครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ หน้านี้เราก็จะไปกดจิ้มที่ online banking เหมือนเดิมนะครับ online banking ตรงนี้นะครับ อ่าก็ไปกดติ๊กถูกนะครับ พอกดติ๊กถูกไปแล้วเราก็มากดไปด้านล่างนะครับ ก็มาสู่หน้าอ่า หน้าธนาคารของแอป Fingo นะครับ ทีนี้เรารับใบเสร็จมาแล้วนะครับ เราก็มากด ที่ตรงนี้เลยนะครับ ว่าเรารับใบเสร็จมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ไปกด ที่ตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้ก็ มาสู่หน้านี้นะครับ สู่หน้านี้เราก็ไปจิ้มที่รูป อ่า คลิกที่เพื่อจะเอารูปภาพที่เรา โอนใบเสร็จมาใส่ตรงนี้นะครับ ไปจิ้มเลยที่รูปกล้องนะครับ ตรงนี้คือผมชำระมานะครับ ก็โอนมาเรียบร้อยนะครับ เรามากดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมากดจิ้มตรงนี้นะครับเครื่องมือมันบังอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวกดติ๊กถูกนะครับ ก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับ อยู่มุม มุมล่างนะครับ ขวามือนะครับ เรามากดจิ้ม หนึ่งครั้งนะครับ มันจะขึ้นมาหน้าจอแล้วครับเอา ขึ้นมาอย่างนี้ก็ เป็นการสำเร็จนะครับ ในราคาที่ตามที่เราโอนนะครับ ตามที่เราโอน โอนตังไปในราคานี้นะครับหกร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนะครับ เราก็กดสำเร็จเลยนะครับ แถบด้านล่างนะครับ กดจิ้มเข้าไปเลยนะครับ เป็นว่าสำเร็จนะครับ ในการชำระเงินนะครับ โดยที่เราโอนตังนะครับผม ก็ โอนเรียบร้อยนะครับผม คลิกเข้าไปดูนะครับ สิทธิ การจับรางวัลถูก ใช้หมดแล้วรับสั่ง ซื้อตอนนี้เพื่อรับสิทธิ์เพิ่มนะครับ ไปดูนะครับ กดย้อนกลับนะครับ โอเคนะ ก็กดย้อนกลับนะครับ ทีนี้ก็กดย้อนกลับเหมือนเดิมนะครับ ก็ refresh หน้าจอนะครับ ก็พนักงานก็จะ จัดสินค้าที่เราสั่งซื้อนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะ มาอยู่ที่ตรงคำว่ารอส่งนะครับ เดี๋ยวนี้ก็อยู่ที่รอจ่ายอยู่นะครับ อีกสักพักนะครับ พนักงานกำลังจัดส่งสินค้าให้กับเรานะครับ อ่าช่วงนี้ก็มีคนซื้อนะครับเยอะนะครับ ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็แนะนำการซื้อสินค้า นะครับของแอปพลิเคชันของ Fingo นะครับ ง่ายมากๆนะครับในการซื้อและโอนตังนะครับ เข้าบัญชีธนาคารแอป Fingo นะครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมสวัสดีครับ